ชาวนาได้เฮ เงินช่วยเหลือชาวนาค่าต้นทุนข้าว หรือค่าปรับปรุงคุณภาพข้าว ตันละ 1,000 บาท จะเริ่มจ่ายเงินได้วันไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 63 นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้กล่าวนะคะว่า จากกรณีที่มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาสอบถามถึงโครงการประกันรายได้ปีที่ 2 ของรัฐบาลนั้น เรื่องนี้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายใน เดินหน้าช่วยชาวนาเต็มที่ ล่าสุดก็มีคำถามมาจากเกษตรกร เช่น เกษตรกรที่ปลูกข้าว และได้ขึ้นทะเบียนไว้นั้น รัฐบาลจะจ่ายเงินค่าต้นทุนข้าว หรือค่าปรับปรุงคุณภาพข้าว ตันละ 1,000 บาท และจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่ และโครงการประกันรายได้เกษตรกรที่ปลูกข้าวปี 2563/64 หรือการประกันรายได้ปี 2 เริ่มนับตั้งแต่วันไหน และจะมีการประกาศราคากลางที่ชาวนาจะได้ค่าส่วนต่าง วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรเป็นต้นนะคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า ขอแจ้งข่าวไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่า ข้อมูลณวันนี้ก็คือวันที่ 20 ตุลาคม 63 มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวขึ้นทะเบียนจำนวน 4.46 ล้านครัวเรือน จะเริ่มจ่ายค่าต้นทุนข้าว หรือค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวตันละ 1,000 บาท ได้หลังจากที่ครม.มีมติอนุมัติ และบอร์ดธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์พิจารณาเห็นชอบให้จ่ายเงิน ซึ่งระหว่างนี้กำลังรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ พิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้อง จากนั้นนายจุรินทร์จะนำเข้าเพื่อขออนุมัติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป รวมทั้งได้ให้ฝ่ายราชการเร่งรัดขั้นตอนนี้ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้เกษตรกรนั้น นายจุรินทร์นำผ่านบอร์ดข้าวมาแล้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมเข้าคณะรัฐมนตรีเช่นกัน จากนั้นเมื่อครม.เห็นชอบแล้วก็จะมีคณะอนุกรรมการเกณฑ์กลางพิจารณาและออกประกาศราคาเกณฑ์กลาง แล้วให้ธกส.สามารถจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกรได้ภายใน 3 วัน โดยการจ่ายเงินส่วนต่างงวดแรกนั้นสำหรับเกษตรกรเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 และระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะ ขณะนี้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แจ้งว่า ความเห็นจากกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องประกันรายได้ข้าวเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 19 ตุลาคม 63 ตอนเย็นก็ได้ประสานงานกับสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรี เพื่อบรรจุเรื่องนี้เป็นวาระเข้าที่ประชุม แต่ด้วยรายละเอียดของโครงการมีมาก ไม่สามารถเข้าเป็นวาระจรได้ ดังนั้นคาดว่าถ้าไม่ติดขัดขั้นตอนใดอีก ก็สามารถเข้าคณะรัฐมนตรีได้ในวันอังคารหน้า ก็คือวันที่ 27 ตุลาคมนี้ ซึ่งก็จะเข้าได้ทันแน่นอน นางมัลลิกากล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ